สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังขับรถอยู่ในกรุงเทพเนาะ บัดนี้ข้อยสิมาตอบคอมเมนต์หรือว่าคำถามหลายๆคนถามข้อยเนาะว่า บ่พรเจ้าขึ้นมาหยังกรุงเทพเจ้ามาเลาะมาเที่ยวบ่อิหยังต่างๆหั้นนะข้อยสิตอบคำถามเหล่านี้เนาะ ว่าสาเหตุข้อยมากรุงเทพนี่มาญ้อนหยัง บางคนก็ว่าโอ้เจ้ามาเที่ยวบ่อ้ายเจ้ามาเฮ็ดคอนเทนต์บ่หรือว่าเจ้ามายามลูกบ่หรือว่าเจ้าอิหยังบ่ต่างๆต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆคำถามที่ถามมายังบ่ทันเข้าใจสิตอบรวมเลยเนาะ ก็ขับรถไปนำบอกไปนำเนาะ ก็คือว่าข้อยมากรุงเทพเนาะอันที่หนึ่ง หลักๆเลยที่สุดกว่าหมู่ แม่นมาหาช่องทาง เฮ็ดเวียกหรือว่าหาเงิน เว้าแนวนั้นโลด เนาะ ก็แม่นอยู่อันดับสองอยากมายามลูกอยากมาเล่นอยากมาเที่ยวแต่ว่าหลักๆเลยในชีวิตนี่แม่นว่าอยากมาหาช่องทางหาเงิน แม่นอยู่ข้อยเฮ็ด YouTube ข้อยเฮ็ดคลิป เนาะหารายได้แต่เราก็บ่ฮู้ว่ามันสิมั่นคงส่ำใดเนาะแล้วบัดนี้การหาอยู่หากินนี่ อยู่บ้านก็หาได้อยู่แต่เราพัฒนาทางนี้ แล้วบัดนี้ก็เลยอยากขึ้นมาเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดหั้นเนาะ พอขึ้นมาแล้วก็ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้องสาเหตุที่ว่าบ่ผิดหวังนี่บ่ข้อยมาเบิ่งหมู่คู่หรือว่าน้องนุ่ง คนบ้านเฮาเขามาหากินอยู่พี้ ถือว่าหลายคนก็ได้ดีเนาะ ถ้าเกิดผู้อายุน้อยมาใหม่ประสบการณ์ก็เป็นลูกจ้างเขาผู้มาด้นแน่ก็เป็นหัวหน้าตัวเองก็อย่างเช่นว่าลงทุนเองผู้ขายลาบขายก้อยก็มีขายส้มตำไก่ย่างก็มี ผู้ขายโทรศัพท์ก็มีผู้ขายเสื้อผ้าผู้ขาย ว่าง่ายว่ายังมีทุกอาชีพหมายถึงคนลาวมาอยู่และผู้ที่ประสบความสำเร็จนี่ก็หลายคน เนาะเพราะฉะนั้นแล้วข้อยก็เลยเออ มาหาสองทางคือกัน แต่ว่าก็มีแล้วในใจนี่สองทางนี่ว่าสิหาเฮ็ดหาแบบใด แต่ยังบ่ทันได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังมีแต่ว่าฝากเบิ่งติดตามต่อไปพี่น้องว่าถ้าเกิดข้อยกลับมากรุงเทพอีกนี่ข้อยมีหยังแหน่สิเฮ็ดแต่ที่แน่ๆคือว่าข้อยอยากเฮ็ดประเภทว่า น้อยก็ตามขอแต่เป็นของเราเองที่บ่ได้เป็นลูกจ้างเขา อิหยังประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่า ได้ความรู้หลายเติบมารอบนี้ ประมาณนั้นคือว่าเอาแหละคนเฮามันไผบ่จักนำไผเนาะ เห็นผู้หนึ่งไปหันมานี่หรือว่าผู้หนึ่งบ่ได้ไปอยู่บ้านมันก็มีเหตุผลของไผของมันแต่ในเมื่อเป็นแนวนั้นเนาะคือข้อยก็ มี เอฟ ซี ติดตามเฮาเฮาก็ต้องได้อธิบายสู่ฟังประมาณนั้น เพราะว่าคือข้อยนี่ก็ มีภาระอย่างเช่นพ่อแม่ก็แม่นหรือว่า ลูกก็แม่นแล้วก็อนาคตเมื่อหน้าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดการหาเงินในช่อง YouTube หรือว่าในเพจในใดเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมั่นคงบ่หรือบ่ในเมื่ออย่างเช่นเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube หรือว่าเฮ็ดหยังก็ตามเนี่ย เฮาเฮ็ดเวลาเฮายังมีหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเฮาดิ้นรนได้ก็จำเป็นต้องดิ้นรนเนาะ คันเว้าอีกแบบหนึ่งก็สิรอคอยบุญวาสนา มันมันแม่นหยังวาสนา เอ่อวาสนาก็คือว่านี่แหละนี่บุญวาสนาก็คือว่าเฮาต้องได้ซอกหาดิ้นรนเอง คันมีวาสนาก็สิพ้อ คันนั่งแต่อยู่เรือนน่ะมันก็ห่วย วาสนาก็สิมีอยู่หักมันก็สิยากๆแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนั้นคนเฮามันก็ต้องดิ้นรนไปเองนั่นแหละเนาะข้อยก็สิเว้าสู่ฟังประมาณนั้น ก็มันก็เฮาก็ถนัดแหน่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ประเทศไทยนี่เว้าง่ายๆแนวนั้นซะ ถนัดแหน่ก็เลยมาหาช่องทางเบิ่งแล้วก็มาศึกษาเบิ่งหมู่คู่หลายๆคนเขาเด้อายุน้อยกว่าเฮาบางคนก็ประสบความสำเร็จเบิดหั้นนะ เออผู้โอ้ยทุกอย่างขายฟืนขายไฟอยู่คลองถมนี่ก็ประสบความสำเร็จกันหลายคน เออ แล้วก็ผู้โอ้ยก็บ่จักสิอธิบายพี่น้องมันหลายเรื่องของเรื่องอะเนาะ แต่ว่าข้อยก็มีแล้วแผนข้อย แต่ว่าสิเฮ็ดใดก็พยายามอยากดึงอ้ายข้อยแหน่หมอสอนเนาะบ่อยากให้หมอเฮ็ดงาน แต่เฮาก็ทุกอย่างสิทุกอย่างก็ถือว่าเฮาสิดำเนินการด้วย ถ้าเกิดว่าข้อยมาเฮ็ดก็แม่นถูกกฎหมายหั้นแหละเนาะพี่น้อง หาเงินโดยถูกกฎหมายบ่ให้ผิดบ้านเมืองเขาหั้นแหละเนาะก็ประมาณนั้น <coughs> มีแต่ฝากติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องจักสิเป็นแบบใดจักสิเป็นจั่งใดเอาแล้วมองแต่ว่าออกจนฮอดหม้องละเอาพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะคลิปนี้ คือว่าขอขอบใจสบายดี บ๊ายบาย